นะครับ SK30 Roller ตัวเก่าเสียนะครับ นะครับก็จะมาอย่างนี้เลย ก็ วิธีถอดก็คือ หมุนตัวที่ถ่ายจระบีนี่ออกโซ่ก็จะยานลงนะครับ แล้วก็ ตอนที่ผมถอดผมก็เอานี่ออกนะครับ เอาหินเจียออกเพราะว่าเขา ช่างก่อนๆเขา เชื่อมติดไว้นะครับกันคาย ออกง่ายๆครับ พอขันน็อตออกได้ก็ตีลงเลยนะครับเป็นแบบสวมเข้านะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่า ซื้อมาจากมุกดาหารนะครับ สั่งวันเดียวได้นะครับ ร้าน VCS Tractor มุกดาหารนะครับ เราก็จะมาหมุนเข้า ยกขึ้นแล้วก็หมุนเข้าหมุนให้แน่นแล้วก็เชื่อมติดอย่างนี้นะครับ ด้านในก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยด้านในก็จะเป็น สวมเข้าเหมือนกันนะครับ แต่ทางร้านเขาไม่แถม แหวนมานะครับ แหวนผมจะใช้ตัวเดิม กับแหวนสปริงตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ น็อตที่เขาแถมมามันจะเป็น น็อตกลมแบบนี้นะครับ เราก็ใช้น็อตตัวเดิมนะครับ น็อตตัวเดิมนี้จะกันโคลนได้ดีนะครับเวลา รถเราไปติดโคลนนะครับ พอดีผมถ่ายมือเดียวนะครับ แล้วก็ระยะของ Roller นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงไปที่คอมเมนต์นะครับ ขนาด Roller นะครับ เวลาสั่งของเผื่อ เพื่อนๆคนไหนที่มีรถรุ่นเดียวกันนะครับ จะได้สั่งของได้เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ